สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2568 เมื่อวานนี้ SET rebound ขึ้นมาได้สวยงามเลยนะครับ เด้งขึ้นมาเป็นวันที่ 2 ต่อเนื่องกัน มีแรงซื้อเข้ามามากมาย ทำให้หุ้นหลายตัว ซึ่งลงไปทำราคา 52 week low เด้ง rebound ขึ้นมาหลายตัว ส่วนหุ้นที่ถูก force sell ก็มีบางตัวอาการดีขึ้น บางตัวก็ยังแย่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดต SET Index ของวันเมื่อวานนี้ ก่อนที่จะไปส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไร จะมีตัวไหนบ้าง ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ SET Index ประจำวันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 เซ็ตปิดไปที่ 1,107.69 จุด บวกไป 7.68 จุด คิดเป็นบวก 0.7% มูลค่าซื้อขายผิดหูผิดตาเลยนะครับ ซื้อขายกันสุทธิ 62,662.66 ล้านบาท เปิดตลาดในช่วงเช้า เซ็ตลงไปทำจุดต่ำสุดที่ 1,090.74 จุด อยู่ในโซนสีแดงตลอดช่วงเช้า ในช่วงบ่ายอาการดีขึ้น แล้วก็ไม่รู้ว่ามีแรงซื้อมาจากไหน ทำให้เซ็ตพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่ 1,110.44 จุด และในช่วงท้ายตลาดย่อตัวลงมาเล็กน้อย ปิดที่ 1,107.69 จุด ก็เลยบวกไป 7.68 จุด หลังจากปิดตลาดแล้วจึงทราบว่านักลงทุนต่างชาติเข้ามาซื้อนะครับ เราก็ได้กราฟเซ็ตโดยมีแท่งเทียนสุดท้ายเป็นแท่งเทียนสีเขียว พุ่งทะลุแนวต้าน 1,094 จุดขึ้นมาได้ แนวต้าน 1,094 จุด กลายมาเป็นแนวรับ ส่วนแนวต้านในวันนี้อยู่ที่ 1,118 จุด แต่จะมีแรง rebound ขึ้นไปต่อเนื่องหรือเปล่าก็เดี๋ยวคอยติดตามกัน แต่คาดว่าแรงน่าจะน้อยลงไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ต่างชาติและสถาบันเข้ามากวาดซื้อหุ้นไป ส่วนนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศและบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ อยู่ทางฝั่งขาย สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการ เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ต่างชาติซื้อ 2,651.53 ล้านบาท กองทุนซื้อ 1,200.25 ล้านบาท รายย่อยเทขาย 3,708.90 ล้านบาท และโบรกเกอร์ขาย 142.88 ล้านบาท แต่สำหรับ TFEX ต่างชาติเป็นฝ่าย short นะครับ ขาย 11,325 สัญญา ส่วนกองทุนและรายย่อยเป็นฝ่าย long รายย่อย long TFEX ซื้อ 9,486 สัญญา กองทุนซื้อ 1,839 สัญญา ในภาพรวมของหุ้นทั้งตลาด มีการซื้อขายผ่านโปรแกรม trading 28.71% โดยมีหุ้น KTC ทำราคาลงมา 2 ฟลอร์ แต่เมื่อวานนี้ไม่เกิดฟลอร์ที่ 3 นะครับ ต่างชาติเข้ามาซื้อขาย แล้วก็ปิดบวกไป1บาท50สตางค์ขึ้นไปยืนที่ราคา 26บาท50สตางค์มูลค่าซื้อขายผ่าน program trading มากถึง 6,108 ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้นฮาน่าและหุ้น Global ส่วนทางฝั่งขายมี 2 ตัวนะครับ ได้แก่หุ้น XPG ไม่ได้ลงไปติดฟลอร์ ติดลบไปเล็กน้อย เพียง 5 สตางค์ ส่วนหุ้น BEC ลงไปทำราคาฟลอร์ที่ 3 นะครับ ติดลบไปมากถึง 79 สตางค์ ลงมายืนที่ราคา1บาท83สตางค์ ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 10 หลักทรัพย์ โดยหุ้น KTC บวกไป 6% เด้งขึ้นมา1บาท50สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 26บาท50สตางค์ หุ้น KTC ตัวเดียว ซื้อขายกันมากถึง 22,381 ล้านบาท ใครลงมาช้อนซื้อก็ได้กำไรเลยนะครับ ลำดับที่ 2 AOT เด้งขึ้นมา1บาท50สตางค์เช่นเดียวกัน ขึ้นมายืนที่ 32 บาท มูลค่าซื้อขาย 2,428 ล้านบาท ลำดับที่ 3 Advance บวกไป 1 บาท ยืนราคาที่ 279 บาท Delta บวกไป 50 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 105 บาท และลำดับที่ 5 KBank ปิดติดลบไป 50 สตางค์ ลงมายืนที่ 154 บาท 50 สตางค์ หุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ก็ได้แก่หุ้น KTC รองลงมาได้แก่หุ้น HANA บวกไป 5% เด้งขึ้นมา1บาท10สตางค์ยืนราคาที่ 19บาท50สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 278 ล้านบาท ติดตามมาด้วยหุ้น Global มูลค่าซื้อขาย 200 ล้านบาท บวกไป 9% เด้งขึ้นมา 44 สตางค์ ขึ้นมายืนที่5บาท10สตางค์ หุ้นดูโฮมซื้อขายกันที่ 191 ล้านบาท บวกไป 12% เด้งขึ้นมา 32 สตางค์ ขึ้นมายืนที่2บาท92สตางค์ หุ้นดูโฮมทำราคาติดฟลอร์แค่วันเดียว วันที่ 2 มีแรงซื้อกลับ ส่วนเมื่อวานนี้ rebound ขึ้นมาได้สวยงาม ใครเก็งกำไรลงไปช้อนซื้อก็ได้กำไรเลยนะครับ หุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Loss และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้น BEC ปิดราคาเป็นฟลอร์ที่ 3 ติดลบไป 79 สตางค์ ลงมายืนที่1บาท83สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 234 ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น XPG ไม่ได้ร่วงลงไปติดฟลอร์แต่ก็ติดลบไปมากถึง 10% ร่วงลงมาเพียง 5 สตางค์ยืนราคาที่ 45 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 1,123 ล้านบาท ส่วนหุ้นที่ติดฟลอร์นะครับ คือหุ้น ECF หลังจากที่ปิดราคา ceiling ไปหลาย ceiling เมื่อวานนี้ติดลบไป 58 สตางค์ลงมายืนที่ 1 บาท 33 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 1,900,000 บาท หุ้น SPRC ติดลบไป 20 สตางค์ลงมายืนที่ 5 บาท 15 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 95 ล้านบาท Next Point ติดลบไป 4 สตางค์ร่วงลงมาที่ 77 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 37 ล้านบาท หุ้น PRM ติดลบไป 20 สตางค์ลงมายืนที่ 5 บาท 60 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 67 ล้านบาท และหุ้น 24 Con and Supply ซื้อขายกันที่ 17 ล้านบาท ร่วงลงมา 5 สตางค์ลงมายืนที่ 1 บาท 40 สตางค์เมื่อวานนี้มีหุ้นที่ทำ Volume Alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ KTC SISB และ TPS Volume Alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ BEC XPG และ KEX Impact ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ AOT หุ้น True และ Delta Impact ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ หุ้น GULF CPF และ BAY วันนี้เราจะไปส่องหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไรนะครับ คัดเลือกจาก Top Gain โดยจิ้มมา 5 ลำดับแรก ได้แก่ DOHOME NCAP TPS Global และหุ้น SIRI หุ้นตัวแรกครับ หุ้น DOHOME DOHOME ทำราคาลงมาร่วงฟลอร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ในวันอังคารลงมาทำจุดต่ำสุด 52 week low ที่2บาท26 สตางค์แต่ก็มีแรงซื้อกลับคืนไปนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ หุ้นเปิดที่ราคา2บาท60 สตางค์แล้วขึ้นไปสูงสุดที่2บาท92 สตางค์ปิดราคาที่ไฮ2บาท92 สตางค์เล่นเทรดเก็งกำไร แนวต้านแรกอยู่ที่3บาท12 สตางค์แนวต้านถัดไป3บาท46 สตางค์ใช้ราคา2บาท26 สตางค์เป็นจุด stop loss เลยนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น NCAP Next Capital NCAP ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่1บาท20 สตางค์จากนั้นในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 4 และงบผลประกอบการประจำปี 2567 ราคาหุ้นก็ rebound ขึ้น แล้วไปพักตัวอยู่บริเวณ1บาท60 สตางค์ทำราคา sideway ออกด้านข้าง ยืนเหนือแนวรับ1บาท60 สตางค์จากนั้นในช่วงกลางเดือนมีนาคม ราคาหุ้นเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้น พุ่งขึ้นไปทะลุแนวต้านทุกแนว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเบรกแนวต้าน2บาท50 สตางค์ขึ้นไปได้ แล้วขึ้นไปสูงสุดที่3บาท82 สตางค์จากนั้นมีแรงขายทำกำไรออกมา ราคาหุ้นลงมาพักลึกบริเวณ1บาท91สตางค์จากนั้น rebound เด้งกลับคืน เมื่อวันอังคารยืนเหนือราคา2บาทได้ ส่วนเมื่อวานนี้วันพุธหุ้นเปิดที่ราคา2บาท8สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่2บาท38สตางค์ ทะลุผ่านแนวต้าน2บาท14และ2บาท28สตางค์ขึ้นไปได้ ท้ายตลาดลงมาปิดราคาอยู่ที่2บาท32สตางค์แนวต้าน2บาท28สตางค์และ2บาท14สตางค์ก็เลยกลายมาเป็นแนวรับเทรดเก็งกำไรในวันนี้ใช้แนวรับสุดท้าย1บาท91สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านแรกอยู่ที่2บาท50สตางค์แนวต้านตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ถ้าผ่านไปได้มีลุ้นกลับขึ้นไป ทดสอบแนวต้านด้านบน บริเวณ3บาท82สตางค์อีกครั้งหนึ่ง หุ้นตัวถัดไปหุ้น TPS The Practical Solution หุ้น TPS ถูก force sell ลงมานะครับ เช่นเดียวกับหุ้น KTC BEC และ XPG ร่วงลงมา2ฟลอร์แต่ฟลอร์ที่ 3 ไม่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้หุ้นเปิดที่ราคา2บาท74สตางค์แล้วถูกเทขายลงไปต่ำสุดที่2บาท22สตางค์ในช่วงท้ายตลาดมีแรงซื้อคืน กลับไปปิดที่ราคา2บาท62สตางค์หุ้น TPS ก็เป็นหุ้นดีนะครับ แต่ในช่วงนี้เล่นเทรดเก็งกำไร แนวต้านแรกอยู่ที่2บาท84สตางค์แนวต้านถัดไป3บาท10สตางค์แนวต้านที่ 3 อยู่ที่3บาท22สตางค์ในวันนี้เราโฟกัสที่แนวรับด้านล่างนะครับ เมื่อวานนี้ทำจุดต่ำสุดไว้ที่2บาท22สตางค์แนวรับในวันนี้เป็นแนวรับจิตวิทยา ใครจะเล่นเทรดเก็งกำไรก็ต้องดูราคาเปิดว่าหุ้นจะเปิดราคาอย่างไร ถ้าเปิดมาแล้วก็ทำราคาเป็นแท่งแดง ต้องย่อ time frame ลงมานะครับ แล้วก็ดูว่ามีการสร้างฐานหรือเปล่า ถ้ายังไม่มีการสร้างฐานก็อย่าเพิ่งเข้าไปรับ ถ้าใน time frame ย่อยมีการสร้างฐาน ก็ค่อยพิจารณาหาจังหวะซื้อเมื่อหุ้นทำราคา rebound ขึ้นมา อันนี้ก็ต้องแล้วแต่หน้างานนะครับ โดยใช้บริเวณที่หุ้นสร้างฐานราคาเป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น Global สยาม Global House Global ทำราคา 52 week low เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ราคาต่ำสุดที่4บาท16สตางค์จากนั้น rebound ขึ้นมา 2 วันซ้อน โดยเฉพาะเมื่อวานนี้หุ้นเปิดที่ราคา4บาท60สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่5บาท30สตางค์ในช่วงท้ายตลาดย่อตัวลงมาปิดที่5บาท10สตางค์เทรดเก็งกำไรในวันนี้ แนวต้านแรกอยู่ที่5บาท20สตางค์แนวต้านถัดไป5บาท65สตางค์ถ้ายังผ่านไปได้ แนวต้านถัดไปอยู่ที่6บาท65สตางค์และแนวต้านในรอบที่แล้วอยู่ที่7บาท30สตางค์แนวรับแรกอยู่ที่4บาท62สตางค์ใช้แนวรับ บริเวณนี้เป็นจุด stop loss ก็ดูจะปลอดภัยดีนะครับ ถ้ายังจะเล่นต่อก็ลงมารอที่4บาท16 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้นสิริ แสนสิริ สิริลงมาทำราคา 52 week low เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาที่ราคา1บาท11 สตางค์จากนั้น rebound ขึ้นไป 2 วันซ้อน เมื่อวานนี้หุ้นเปิดที่ราคา1บาท20 สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท28 สตางค์แล้วก็ปิดราคาที่ high เทรดเก็งกำไร แนวต้านแรกอยู่ที่1บาท30 สตางค์ถ้าผ่านไปได้ แนวต้านถัดไปอยู่ที่1บาท33 สตางค์ถ้ายังผ่านไปได้อีก ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้าน1บาท50 สตางค์แนวรับแรกอยู่ที่1บาท16 สตางค์ถ้าหลุดแนวรับนี้ stop loss ออกมาก่อนเลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับหุ้นเทรดเก็งกำไรในวันนี้ ความจริงยังมีหุ้นตัวอื่นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain แต่ส่วนใหญ่ก็เคยเข้าไปส่องกราฟหุ้นแทบจะหมดทุกตัวแล้ว ใครสนใจก็ไปย้อนดูคลิปวิดีโอเก่าๆ ย้อนหลังไปประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ส่วนหุ้นที่น่าสนใจก็ได้แก่หุ้น KTC แต่ราคาหุ้นพุ่งขึ้นมาสูงแล้ว อาจจะไปต่อได้นิดหน่อย แต่น่าจะย่อตัวซะมากกว่า ยังไงก็ต้องทำการบ้านแล้วก็ดูหน้างานด้วย ถึงแม้เซ็ตจะ rebound ขึ้นมา 2 วันซ้อน แต่เทรนด์โดยรวมยังเป็นขาลงนะครับ การเทรดหรือการลงทุนในช่วงนี้ ก็ยังต้องคงระมัดระวัง ห้ามติดดอยเป็นอันขาด ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ